คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
บุกกันอีกแล้วครับ บุกไหนครับพี่เต
คลอง 3
อันนี้หลังจากหายป่วยนะครับ
หลังจาก
ไปลิ้นละลัวมา <laughs> ไปเจอ skill
เจอ skill พี่ต้นน้ำสอนมาวันนั้นเรียบร้อยเลย
ลิ้นละลัวเล่นครับป่วยไป หลายวัน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะบุกสายคลองครับพอดีฝนตกครับ
วันนี้ผมไม่แต่น้ำตาลครับ
นี่
<laughs>
ถึงไม่แตกขาดแล้วครับตัวนี้
โอเคครับผม
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะทำปีไหมใช่ไหมพี่เต
ฉ่ำปีแน่นอนวันเนี้ย ไม่ฉ่ำก็ฉ่ำไข่แล้วนะตอนเนี้ย
เงินเด้งมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
กลับเลยครับรออะไรเมื่อคืน
<laughs> โอเคครับหวานเจี๊ยบแล้ว
จอดไล่หมาอยู่ปลาเด้งสองตัว
ไปบุก
เดี๋ยวพี่คืนนี้ต้องบุก
นี่ครับ บุกครับผมวันนี้มากับปืนช่างต้นสะพานแดงครับ ฉ่ำปีเลยครับผมหวานเจี๊ยบ เรื่องเกิดครับผม
จุนดับไฟก็ได้พี่ เอาแล้ว
เอาแล้วครับ
หือมาแล้ว คาสายไฟมาแล้ว แต้มแรก มาแล้วพี่จูนบอก
เอาเรื่องครับ โอ้โห
โอ้ย
แบ็คไม่เล็กว่ะ
ดูน้ำนิดเดียวเองพี่จูน
ไม่เล็กว่ะ
โอ้ยเท่ากระบอกอะพี่จูน
เรื่องครับ ของแท้ครับ อย่างนี้ก็ต้องฉ่ำปี
<laughs> ดูไซส์พี่โอ้ยเท่ากระบอกอะพี่จูน
ยิงไม่ต้องวิ่งอ่ะเสียงดังปุ๊ก
เก่งนังโป๊ก
นี่ครับลูกดอก ปอปลาวิบวับครับผม
วิบแวบอีกแล้ว
นี่
ชัดเจน
ของแท้ครับ เนี่ยครับ กว่าจะหาปลาเจอก็โอ้โหขี่รถกัน เลาะหาไปเรื่อยครับ ตอนนี้เราอยู่คลองสี่ครับผม ไม่มีอาการเลย ก็ขับไป เดี๋ยววิ่งไปคลองสามก็ไปดูคลองสาม สามน่าจะมีตัว ก็ติดตามรับชมครับ ความสนุก ค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร หวานเจี๊ยบแล้วครับ ดูครับเลาะกันไปครับผม สายเลาะสายเลาะ
ดีนะ
สวัสดีครับ กว่าจะเจอปลาครับผม เลาะกันอย่างเงี้ยครับ ทั้งคืน ก่อนที่จะล้างแตกก็เลาะกันไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ให้ดูแบบเรียวๆเลยครับผมจะได้รู้ว่า เราไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บเจอปลาเลย เนี่ยครับต้องขี่รถ เลาะหากันอย่างเงี้ยครับ กว่าจะเจอ บางคืนก็ไม่เจอครับบางคืนก็เจอโชคดีไป เจอช้าเจอเร็วแล้วแต่ครับ ส่วนมากสายคลองก็จะมีคลองสาม คลองสอง คลองหนึ่งคลองสี่นะครับ ที่เลาะหาได้ คันน็อกนะครับบันเทิง หวานเจี๊ยบเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงคลองสามครับผม น้ำแม่งกลิ่นโคตรน่าน็อกเลยอะ เงียบเลยอะ ยิงปลาอะไรปะอ้ำช่อนเหรอ
ไม่ ไอ้เผื่อเจอตัวใหญ่
ขึ้นมามันถึงเจ้าพี่เจ้าถูกตาเลย มันโยนผมมาไงมันก็เด้งทีเนี้ยพี่ ตี 5
เฮ้ย ปลาอะไรวะ
มันจ็อกเกอร์หรือสวายก็ไม่รู้
ส่องไม่ทันเนี่ยอยากรู้อะหายสงสัยเลยเนี่ยถ้าเห็นสักตัวจะชัดเนี่ย
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้เบนยิงให้เบนยิง
เดี๋ยวเบนซ์ยิงเอา
5 ตัววันนี้
เบนยิง
มันไม่เห็นตัว
ฉายไฟให้อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วยมองเอา เดี๋ยวจะขึ้นนะ ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นตัวไฟอีก
เอาแล้ว
ป้ามียิงจ็อกเกอร์แล้วอ่ะเอาเดี๋ยวเอา
เอาป้าอ่ำแล้วก็บอกที่ถูกเบอร์ไปไหนล่ะ หรือแขวนอยู่บ้าน
ขายแล้ว ขายแล้ว
ขายไปแล้ว
ครับ
<laughs>
พี่จูนของพี่จูนในลำนี้ลำใหม่ป่ะเนี่ย
ลำใหม่
ผมขอดูนะ อ๋อไอ้ลำที่พี่โด่งไปเอามาให้นะ เบาเดี๋ยว
เข้ามือไหม
โหตาย
<laughs>
จริงตาม คนละเรื่องกำคอยอ่ะพี่จูนเนี่ย
ตายแล้วอย่างเงี้ย
ตาย
ตอนนี้ก็ประมาณเวลาเที่ยงคืนกว่าๆครับ ก็มาเจอปลา เด้งครับผม คนก็ยิงกันเยอะครับ แต่ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับผม เนี่ย ไซส์ประมาณ 3-4 นิ้วครับ คนก็ยิงกันเยอะครับผม มือเดียวเลยครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวดูครับ ว่าโดนหรือเปล่า ระยะประมาณทัก 30 ได้ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับมาแล้ว เข้าหัวเลยครับ มือเดียวด้วยนะครับ ปืนยิงปลาช่างต้นสะพานแดงครับผม headshot เลยครับ หลับกลางอากาศระยะประมาณ 30 เมตรได้ครับ ก็ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ไต่หมูมาด้วยครับไต่หมู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไต่หมู
สวัสดีครับผม
ไต่หมูบอก
ตัวใช้ได้อยู่นะ
เบื่อปลาแม่น้ำแล้วมาหาปลาเกลือกินดีกว่า
เบื่อปลาบึกแล้ว หาปลาเกลือบ้างพี่
<laughs> หาปลาไปใส่เกลือบ้างดีกว่าไต่หมู
ครับ
พอได้คัดยิงอ่ะ
ใช่
แต่ตัวโตๆมันขึ้นไกล
ไกลๆมันไม่ค่อยกล้ายิงพี่เสียวลูกดอกบินอันตราย ถ้าฝั่งนู้นก็คนเยอะด้วย เอาใกล้ๆพอ
เรายิงก็ต้องยิงเฉลียงเอาอ่ะ
ใช่ ปืนมันยังไม่ค่อยคล่องมือเลยพี่ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
น้อย ยิงยังไม่ค่อยนี่
ใช่ครับ ลองก่อน
โอ้โหตายอย่างนี้ไม่เหลือ ขนาดไม่เข้ามือเนี่ย
เพิ่งเอามายิงวันนี้วันแรกพี่เมื่อวานเพิ่งไปเอามา นี่ครับ ฉ่ำปี
แหมฉ่ำปีเลยครับ
<laughs> ฉ่ำปีแน่นอนครับสายคลองครับ
ปลาเกลือไปแล้วครับผมตอนนี้เล่นเกลือก่อน
เรือ
ไม่แน่ดึกกว่านี้อีกหน่อย นี่มันเพิ่งเด้งมาได้สักแป๊บเนี่ย โหล้อหาตั้งแต่ของสี่เงียบเลย
ทีแรกผมว่ารอไปนู่นน้องโทรบอกพี่คลอง3
โอ้แต่ปีนี้คนเล่นปืนเยอะมากตาย
เยอะพี่หูเกิดบานเลยอะ
ปืนเกิดโอ้โหมหาศาล
แล้วส่วนมากเป็นเด็กๆด้วยนะ วัยรุ่นหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะ
เด็กเล็กเด็กน้อยโห
ใช่พี่
อันตราย บางคนเตือนได้ก็ดีบางคนเตือนไม่ได้
ใช่ดิพี่ออกลูกแบบเก่าอีกบางคนเตือน
ครับเอาละครับ
เออ
เอา
อุ้ยเรียบร้อยผมว่าแล้ว
เรียบร้อยเลยครับ
ผมว่าแล้ว
เฮ้ยมีไซส์อ่ะน็อต
เห็นแล้ว เฮ้ยผมเห็นว่ามันสามหย่อนเนี้ย
เออผมก็ถามมันย่อนไง แล้วลูกกูเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้
อืม
เฮ้ยรางตรงดี
ฉ่ำปีเลยครับ
เฮียล้างตรงไอ้ปืนล้างไม่ตรงไว้ก็ทำออกมา
ไม่ใช่รางมันตรงเลยพี่จี้ตัวมันเจอเห็น
อ๋อ
โดนดิโหดูพี่ระดับนี้แล้วดูดิ
อื ม
โอ้โหเยอะปลาเล็กจังวะ
<laughs> ไม่เอาปลาใหญ่นี่
โอ้โหธรรมดาพี่เราเก็บสายปลาเกลือ นะพี่โจน
อืม
ดูดิ
ว่าปลาใหญ่ยิงเมื่อไหร่ก็ได้
ขนาดปลาบึกตัวเป็น100
ยิงไซส์นี้แบบ
โลยิงไม่โดนเลยดู
เฮ้ยอย่าไปพูดดิ
โอ้โหเสียหน้า
<laughs> เสียนะ
โอ้ข้างล่างยิงกันแบบว่ายิงจนเพี้ยงกระบอกทิ้งไง แล้วไม่มีคนอยู่นะพี่อยู่กัน5 คนอ่ะ
ผมยิงจากสะพานอ่ะ90 องศา ลงข้างตัวเลย
มาเดี๋ยวแทงเดี๋ยวแทงโอ้โหยิงแต่ไม่โดน
เอ้ยหมูตัวผมอ่ะหมูเห็นนะ
โอ้ขึ้นนั่งหน้าเลยอ่ะ
ก็ขึ้นคู่เลย แนวดิ่ง
โอ้โหพี่ตัวเดียวยังพอว่านะพี่หมูผมเนี่ย10 กว่าตัว
โอ้โห
ผมไม่อยากไปดูเลยแต่กลัวแห้วอ่ะ
อันไหนพี่
นี่
ไหนดังสุพรรณเขาอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
นะครับ
ของแท้ครับ
ปี
ฉ่ำปี อุ้ยมีไซส์นะแบ็ค
ใหญ่กว่าพี่เต้อะพี่เต้
นี่
คนเริ่มเงียบเริ่มเข้า
บันเทิงครับ โดนนะแบ็ค
สายวิ่งอ่ะพี่เต้
โอ้โถมัน
นู่นตกน้ำ
เอ้าปล่อยปลาเฉย เต้สายวิ่งอ่ะพี่เต้ เฮ้ย โอ้ย
อุ้ย
เอ้า
โหพี่เต้ดูดิ เท่าพี่เลย
ใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
โอ้ หวานเจี๊ยบพี่เฮ้ยไม่ใช่หวานเจี๊ยบ ทำปี
ฉ่ำปี ของแท้นะครับ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
<laughs> ก็เตรียมตัวกลับบ้านครับผม วันนี้ก็ได้ผลงานประมาณนี้ครับ มากับคู่กายลำใหม่ครับผม ก็ เวลามีน้อยครับเช้ามีนัด ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้กับช่องสายคลองพาเพลินด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ